เอากล้อง GoPro ไปเคลม เดินผ่านร้าน Chef Boo นึกในใจไว้เลยถ้าไม่มีอะไรดูดีกว่านี้เดี๋ยวเดินกลับมากิน ปรากฏว่าก็ต้องเดินกลับมากินจนได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแถวนั้น สั่งก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เพราะว่าไม่ได้กินนานแล้วเห็นแล้วนึกอยาก สั่งลูกชิ้นลวกจิ้ม ปรากฏว่าลูกชิ้นใหญ่หมด ก็เลยกินมันแค่คั่วไก่นี่แหละ แล้วก็ อเมริกาโน่ของ Viva Coffee